สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ อินเดียนั้นถือว่ามีความตั้งใจสูงนะครับอยากจะขับเคลื่อนจากที่เบอร์ 6 นะครับของโลกนั้นเป็นเบอร์ 3 ของโลกในการผลิตรถยนต์ซึ่งปัจจุบันนั้นญี่ปุ่นครองอยู่ที่จำนวน 5 ล้านกว่าคันต่อปีครับถ้าเกิดว่าเรามาดูนะครับว่า อินเดียจะก้าวไปอย่างนั้นได้อย่างไง แน่นอนครับโครงสร้างของตลาดอินเดียไปได้อย่างแน่นอนเพราะตลาดภายในของอินเดียนั้นใหญ่เหลือเกิน แล้วผมก็คิดว่าจีนเป็นตัวอย่าง ที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลก เงื่อนไขของจีนกับอินเดียนั้นใกล้เคียงกัน ถ้าเกิดเรามาดูนะครับว่าโครงสร้างที่ทำให้อินเดียสามารถก้าวไปสู่การเป็นผู้นำของทางด้านรถแล้วเราก็ต้องไปดูบริษัทของอินเดียบ้างแหละครับ แน่นอนครับอินเดียก็มีผู้ผลิตรถยนต์ครับ รถยนต์ยี่ห้อตาต้านั้นก็คือผลิตโดยบริษัทอินเดียวันนี้บริษัทตาต้านั้นยังขายรถตาต้าในกรุงเทพแล้วในเมืองไทยซะด้วยซ้ำไปโครงสร้างก็คือว่าตาต้าได้ไปซื้อบริษัทรถยนต์ บริษัทอื่นนะครับ ที่ในอังกฤษก็ดีหรือในต่างประเทศก็ดีแล้วก็มาปรับปรุงโน้ตฮาวของตาต้าเช่นเดียวกับที่จีนครับจีนก็ไปซื้อรถยนต์ในต่างประเทศยี่ห้อต่างๆมากมายเพื่อมาปรับปรุง รถยี่ห้อของจีน ตาต้าวันนี้กำลังขยายตัวเพราะว่าตาต้านั้นเป็นบริษัทเก่าแก่ของอินเดียนะครับตาต้าเปิดบริษัทมาตั้งแต่ปี 1868 นะครับแล้วตาต้านั้นก็ถือว่าเป็นเจ้าแห่งตลาดรถในอินเดียตั้งแต่โบราณเลยทีเดียวรัตนตาต้านั้นถือว่าจบวิศวะแล้วก็เป็นประธานของตาต้านำมาสู่การเปลี่ยนแปลงของบริษัทตาต้าทำให้วันนี้ใหญ่ที่สุดของอินเดียเลยโดยที่มีเรียกว่ามูลค่าของการค้าขายนั้นถึง 49 billion US ดอลลาร์เลยทีเดียวถือว่ามีขนาดประมาณ 3% ของ GDP นะครับของประเทศอินเดีย แล้วตาต้าก็ทำธุรกิจลงทุนอยู่ในต่างประเทศถึง 54 ประเทศไม่ใช่แค่ประเทศจีนนะครับแล้วส่งออกสินค้าของตาต้าจากอินเดียไปขายทั่วโลกถึง 120 ประเทศเลยทีเดียว วันนี้ตาต้าบอกว่าตัวเองนั้นกำลังทำรถที่ถูกที่สุดในโลกครับ อันนั้นถือว่าเป็นความสำเร็จของบริษัทตาต้ามอเตอร์นะครับ แล้วนั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะขยายตลาดของรถยนต์ในอินเดีย ในแอฟริกา หรือในประเทศอื่น ๆ ที่ต้องการลดราคาถูกนั่นเอง อุตสาหกรรมรถยนต์ของอินเดียจะก้าวไกลไปสู่อนาคตอย่างเหลือเชื่อ เราต้องจับตาดูละครับ เราคงจะต้องไปคุยกันเรื่องเศรษฐกิจอินเดียในคราวหน้าแล้วล่ะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเรา สวัสดีครับ